วันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ที่บริเวณท่าเทียบเรือศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลกระบี่ ตำบลไสไทย อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ นายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูสัตว์น้ำมีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนพื้นที่ทะเลอันดามันประจำปี 2568 โดยมีนายกฤษ อุตตมเวทิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พลเรือตรีศิวคเณศ สว่างนาวิน ผู้อำนวยการสำนักงานฝ่ายอำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 นายเกียรติศักดิ์ นารีเลิศ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกระบี่ นายสุวิทย์ สุภาพ นายกสมาคมชาวประมงจังหวัดกระบี่ ผู้บริหารกรมประมง ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชาวประมง เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี โดยการประกาศใช้มาตรการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้อธิบดีกรมประมงร่วมประกอบพิธีบวงสรวงพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พร้อมทั้งกล่าวประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูสัตว์น้ำมีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนพื้นที่ทะเลอันดามันประจำปี 2568 มอบแผ่นป้ายเงินอุดหนุนโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการประมงประจำปี 2568 ให้แก่ผู้แทนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นจำนวน 22 ชุมชน จากนั้นปล่อยเรือตรวจประมงทะเลออกปฏิบัติงานในพื้นที่ และร่วมปล่อยกุ้งกุลาดำและปูทะเลจำนวน 1,510,000 ตัวลงสู่แหล่งน้ำ พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำ